สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RESdevCH Channel แล้วนะครับวันนี้นะฮะเราจะมาทดสอบการรีวิวนะครับการเล่นเกมนะครับบน Xiaomi Redmi Note สิบสี่ ห้าจี นั่นเองนะฮะโดยตัวที่ผมได้มารีวิวนะครับตัวนี้นะครับมีแรมขนาด สิบสอง กิกะไบต์ นะครับผม ROM หรือ Storage ขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นั่นเองนะครับจริงๆแล้วตัวนี้จะมีทั้งตัว สี่จี และตัว ห้าจี นะตัวนี้จะเป็นตัว ห้าจี นะครับมาพร้อมกับ Turbo Charging เนี่ยครับ สี่สิบห้า วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ขนาด ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์นะครับ หน้าจอเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เจ็ดพันยี่สิบห้า Ultra นั่นเองนะฮะ เจ็ดศูนย์สองห้า Ultra นั่นเองฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับกันน้ำกันฝนที่ ไอ พี หกสิบสี่ ด้วยนั่นเองนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาทดสอบการเล่นเกม ROV นั่นเองนะครับ นี่นะครับเป็นเกม ROV นะฮะ เดี๋ยวเราจะทดสอบการเล่นเกม ROV ให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า Redmi Note สิบสี่ ห้าจี ตัวนี้นะครับจะเล่นเกม ROV เป็นอย่างไรนะครับ อันดับแรกเราไปดูการตั้งค่าก่อนเลยดีกว่าครับ ตัวนี้นะภาพ เอช ดี นะครับ เราจะปรับไว้ที่สูงมากนะครับ การแสดงผลจะได้แค่สูงเท่านั้นนะ แล้วก็ Particle นะครับสูงมากนะครับ ผมปรับแสงเราเอาประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของ การตั้งค่าสนามรบ frame rate นะครับ ผมจะปรับเป็นสูงนั่นเองนะครับโอเค เราจะปรับประมาณนี้นะครับในการเล่นเกมนะครับผมโอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ว่าการเล่นเกมตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ไป นี่ครับจัดอันดับ โอเค อันนี้ไม่ไม่ได้เล่นมานานมากแล้วนะครับ ถ้าเล่นกากขออภัยนะ ลำโพงครับจะมีอยู่สองตัวนะครับ ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ด้านล่างจะอยู่ฝั่งด้านบนหน่อยนะครับ ฝั่งด้านนี้จะอยู่ใกล้ๆรูเสียบหูฟังตรงนี้นะ มืออาจจะบังหน่อยนะครับเวลาเล่นเกมนะ โอเค อันนี้เราจะตั้งใจเล่นนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นภาระนั่นเองนะ โอเค เขาจะให้ผมหรือเปล่า เออ เล่นเลนกลางไม่ได้ แต่ผมเล่นกลางนะ โอเค ก็ประมาณนี้ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ สวยงามนะ เท่าที่ดูตอนนี้นะครับผม อันนี้นะครับเราจะได้ดูกันว่าตัวชิปเซ็ตนะครับ MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์สองห้า Ultra เล่นเกมจะเป็นอย่างไร จริงๆแล้วผมเล่นไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะ อันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค ลำโพงเสียงโอเคนะครับเสียงจะนุ่มๆหน่อยนะครับลำโพงของตัวนี้นะ เสียงจะค่อนข้างจะนุ่มจะมีเบสหน่อยนะครับ ถือว่าเสียงดีเลยนะครับความดังก็ใช้ได้ แต่ว่าเวลาเล่นเกมมือเราจะมาปิดตรงนี้นะครับแต่ฝั่งนี้โอเคนะ ก็ถ้าเกิดใครเล่นเกมแนวนี้ก็เออมันก็จะบังหน่อยนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะ มันจะบังลำโพงหน่อยนะครับตัวมือเรา โอเครอบนี้เราจะตั้งใจเล่นนะครับก่อนหน้านี้ลองเล่นมาแล้วนะ ถือว่าใช้งานได้ดีนะแล้วเดี๋ยวดู frame rate ไปด้วยนะครับว่า frame rate จะโอเคหรือเปล่านะครับ frame rate เราปรับเป็นสูงนะก็คือหกสิบนั่นเองนะ
You are on the red.
โอเค อ่าตอนนี้ก็เริ่มต้นที่หกสิบเฟรมนะครับ เสียงดีเลย แต่ข้างซ้ายมือมันจะบังหน่อยนะครับ
Keep off the grass.
อือหือ หล่อนมัน
Enemy invading jungle.
เดินไปทั่ว เขาเดินอะไรของเขาเนี่ย
The forest guides me.
ป่วนเหรอ
First blood. Breakthrough. You have defeated an enemy.
Retreat!
Breakthrough. Double kill.
อันนี้เราจะตั้งใจเล่นหน่อยนะดู frame rate นะครับตรงขวามือได้เลยนะครับ
Keep an eye on the tower.
นี่นะครับ frame rate อยู่ตรงนี้นะ นี่สามารถดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ได้ยินเสียงเต็มๆนะเสียงเกมนะครับผม
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated.
โอเค
No bleeding on my flowers.
An enemy has been defeated.
โอ้โห เกือบตายอยู่นะ
An ally has been defeated.
เกือบตายอยู่เหมือนกัน
Dragon has been defeated.
What a rush!
Our Slayer Lane tower is under attack.
เห็นไหมว่าเสียงดีมากนะครับ
Retreat. Okay.
Hey, keep off the grass!
You have been defeated.
ไม่เป็นไร
You have defeated an enemy.
<coughs> ผมลืมว่าตอนใช้อันติออกมา มา มา มาจ้าเหรอ
Slayer has been defeated.
Ooh, what a
เขาจะไม่ตาย
An enemy has been defeated.
Literasi shumimen
An ally has
เมื่อกี้
Osholeiben Biroshunu.
been defeated. Double kill.
Clear the minion wave.
โอเค เดี๋ยวผมต้องขึ้นไป
My health is low.
ช่วยข้างบนละ ผมขอเคลียร์ก่อน
The forest guides me.
Our Dragon Lane tower is under attack. Retreat!
Slow down.
Uh, uh. This'll hurt! You have defeated an enemy.
Energy field!
Double kill.
Our middle lane tower is under attack.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Catch me if you can!
Retreat!
Onslaught. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
The game is not over yet.
An ally has been defeated.
Sorry. The game is not over yet.
โอ้โหหลบไม่พ้น
Shut down.
Take a nap.
เอ๊ะ ผมต้องปิดไฟข้างบนแล้วมั้งเนี่ย
Wait for respawn. Our Slayer Lane tower is under attack. I need backup.
เอาจริงนะ
Attack the enemy.
ตอนนี้นะความร้อนมันถือว่าอุ่นๆเองนะ
Has been destroyed.
Literasi
Our middle lane
ถือว่ารับได้
shumimen
เลยนะครับ
tower is under attack.
Osholeiben Biroshunu.
ถือว่ารับได้เลยนะ
Our middle lane tower is under attack.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่ไหว
No bleeding on my
เฟรมห้า เก้าหกสิบ
Ally has been defeated.
ห้าเก้าหกสิบ นะใช้งานได้เลย นี่เราจะไปยาวๆเลยนะ
Sorry.
ไม่รู้จะชนะหรือแพ้นะครับ เล่นกันไป
Hey, keep off the grass.
Retreat. Okay.
Some blade.
Our middle lane tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
Retreat.
The forest guides me.
An ally has been defeated. Enemy ultimate!
Sorry. I need help. Attack the enemy tower. Okay.
An ally has been defeated.
I need help.
No bleeding on my flowers. Energy field!
Okay.
You have defeated an enemy.
I need backup. Attack the enemy.
Your team has destroyed a tower.
Martha.
Hey, keep off the grass.
I need backup.
Bloodbath!
Dragon and Slayer have evolved. Cannoneers have spawned.
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Forest guides me.
Your team has destroyed a tower.
Enemy ultimate.
Dark Slayer has been defeated.
Shut down.
เบสดีมาก
The enemy Dark Slayer has been summoned.
โอ้โห โดนดัก
Catch me if you can!
I need backup.
โอ้ขอโทษ
Our Dragon Lane tower is under attack.
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
ไม่ไหว
Clear minions in Dragon Lane.
No bleeding on my flowers!
Clear minions in middle Okay. lane.
Enemy ultimate. Your tower has been destroyed.
Sorry.
Enemy onslaught.
Hey, keep off the grass!
Shut down. Double kill.
Okay. Clear minions in Slayer Lane. Okay. Attack the enemy, Tula. Our base tower is under attack.
Enemy bloodbath. Shut down.
อือหือเกือบตาย
Retreat.
ไม่ ทันไหมเนี่ย
The forest guides me!
Attack Abyssal Dragon. Abyssal Dragon's health Dragon has been defeated.
Holy Dragon. An ally has been defeated.
ตอนนี้เราโดนลุกลานอย่างหนัก
Catch me if you can!
Clear minions in Dragon Lane.
No bleeding on my flowers!
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
Sorry.
An enemy has been defeated.
The game is not over yet.
Enemy dominating. Enemy double kill. Shut down.
โอ้ย
An enemy has been defeated.
คิดว่าจะไม่ได้
Our base tower is under attack.
Retreat!
Your tower has been destroyed.
เอ๊ะเราก็มีแทงนี่นะ
Keep an eye on the Okay. tower.
Let's fly!
ก็แล้วจ้า
An ally has been defeated.
โอ้แพ้ไม่ได้นะ
Enemy ultimate.
อืม
Attack the enemy, Natalia.
Hey, keep off the grass!
จะไปเอาดาร์กหรือเปล่าเนี่ย อุ๊ย
I'll take the Slayer lane.
Shut down. An ally has been defeated.
Retreat! Sorry.
Enemy double kill.
The forest guides me.
Enemy ultimate.
Attack the enemy tower.
Catch me if you can!
Clear the minion wave.
Your team has destroyed a tower. Shut down.
เป็นเกมที่เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยจังเลยจ้า
Attack the enemy tower.
แอ ทแทกว่าสั่นมา
No bleeding on my flowers!
แอทแทกเฉยไป
I need help.
รวมกลุ่มไป
Always cut towards the body.
จ้าโดนก่อนเลยจ้า
An enemy has been defeated.
เป็น เป้าแล้วจ้าหลังจากนี้
Retreat. Okay.
ดาเมจไม่ไหวแล้ว
Keep Attack the enemy. Attack the enemy. Minions in Dragon Lane. Our base tower is under attack.
เร็ว เคลียร์คีปสิอะไรเนี่ย เอา ป้อมระเบิดโอตายแล้วปะโถ
Your tower has been destroyed.
Retreat.
An ally has been defeated.
เอ้ย
Our base is under attack.
โอ้ย
Rally!
เหนื่อยชะมัด
Udorasi shumimen hoshomeben
อ้าวไม่เดินแล้ว
Clear the minion wave.
miroshunu.
Infinite Slayer has appeared. Is prepare for the final battle.
Hey, keep off the grass.
Ultimate is ready. Rally! Attack!
The forest guides me.
Retreat! On my way!
You run! Energy field!
You have defeated an enemy.
ไปสิแท้งนำพ่อหน่อยจ้า เฮ้ย
Our base tower is under attack.
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
Sorry. Keep an eye on Slayer.
No bleeding on my flowers!
An ally has been defeated.
Rally!
Hey, keep off the grass!
You have defeated an enemy. Double kill.
โอ้ย
An enemy has been defeated. Shut down.
แล้วออกสิ โอ้ มั่นใจมาก
Enemy double kill.
ไอเราก็ลืมกดอมตะนี่นะ
Nice assist. The game is not over yet.
Enemy triple
เฮ
Too late.
kill.
้ย
H P is low. Clear minions in Slayer Lane. Retreat!
Enemy onslaught.
Retreat! Our base tower is under attack.
Howasa yushu imen shoshani mirai.
Wait for respawn. All our towers are down. More super minions will be deployed down the middle lane.
Your tower has been destroyed.
กระตุกมา ให้หน่อย จะครึ่งชั่วโมงละ สิบเจ็ด
The forest guides me.
นาที วิดีโอ ยี่สิบเอ็ด นาที พระเจ้า เล่นรออะไร
Cutting edge.
ไม่เข้าใจ
Enemy bloodbath.
โอ้ยแพ้อีกแล้วจ้า
Our base is under attack.
โอ้ยเล่นอะไรกันเนี่ย <laughs> โอเค ถือว่าเล่นเกมดีนะครับ ความร้อนน้อยมาก ผมบอกเลย ความร้อนน้อยมากนะ อุณหภูมิในห้องประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด องศา เปิดแอร์ ยี่สิบหก นะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะ ความร้อนน้อยมากนี่ ความร้อนแทบไม่มีเลยนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะ โอเค ก็ตามนั้นนะครับผม สำหรับการเล่นเกม ROV นะครับ ก็ผ่านฉลุยฉลายนะ เล่นเกมได้สบายๆเลยนะครับ สำหรับ Redmi Note สิบสี่ ห้าจี ตัวนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เลยไม่ใช่นะสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ต้องการให้เล่นเกมอะไรบอกมาได้นะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ทุกคนได้ดู สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย